สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ มาทบทวนคำศัพท์กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในหัวข้อคำศัพท์ของบัญชีคำพื้นฐาน ซึ่งจะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ได้เรียนไปในสัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้ว แต่วันนี้ครูหนึ่ง จะพานักเรียนมาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าเราเรียนกันไปได้กี่คำศัพท์แล้ว และนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้อัดวิดีโอส่งคุณครูนะคะ นักเรียนอัดวิดีโอนะคะทยอยมาส่งคุณครูด้วย นักเรียนจะอ่านทีเดียวรวด สี่สิบ คำ หรือจะแบ่งเป็นคลิปละ สิบ คำก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีเพื่อนบางส่วนนะคะ ส่งมาแล้วส่งวิดีโอมาในทางแชทส่วนตัวของคุณครูนะคะ อย่าลืมนะอ่านแต่ละครั้งมีคะแนนด้วยนะคะ นักเรียนบัญชีคำพื้นฐานนะคะ ทุกครั้งที่อ่านทุกครั้งที่ส่งมีคะแนนทุกครั้งเลยนะคะ มาค่ะเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูจะอ่านแต่คุณครูจะไม่สะกดนะคะ ในวันนี้ครูจะอ่านนักเรียนฟังแล้วก็นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ กง กง กด กด ก้ม ก้ม กระดูก กระดูก อีกครั้งนะคะ อ่านตามครูค่ะ กง กด ก้ม กระดูก เก่งมากค่ะ กระติก กระตุก กระถาง กระทบ กระติก กระตุก กระถาง กระทบ กระท้อน กระสอบ กระทะ กล้า กระท้อน กระสอบ กระทะ กล้า กอ ก่อ คำนี้มีไม้เอกด้วยนะคะนักเรียน กอ ก่อ กอง ก้อน อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูนะ เดี๋ยวครูขอใส่อ่ะไม้เอกนักเรียนตรงนี้มีไม้เอกด้วยนะคะ กอ ก่อ กอง ก้อน กะปิ กะเพรา กะสา ก้าง กะปิ กะเพรา กะสา ก้าง กำ กำแพง กิ่ง กิริยา อ่านตามครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ กำ กำแพง กิ่ง กิริยา กู้ เก เก๋ง เก่า อีกครั้งค่ะ กู้ เก เก๋ง เก่า เกิน เกื้อ แก้ม โกน อ่านอีกครั้งนะคะ เกิน เกื้อ แก้ม โกน โกหก ไกว ขณะ ขม โกหก ไกว ขณะ ขม ขย้ำ ขยี้ ขย้ำ ขยี้ อ่ะ ครบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่สิบ คำแล้วนะคะ ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ได้เรียนคำพื้นฐานไป อย่าลืมนะ นักเรียนสามารถอัดวิดีโอส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยค่ะ จะอัดเป็นคลิปละสิบคำ หรือว่าจะอัดทีเดียวตั้ง สี่สิบ คำก็ได้นะคะ ให้ผู้ปกครองอัดวิดีโอตอนนักเรียนอ่านนะคะ ออกเสียงให้ออกเสียงดังฟังชัดนะคะ โดยคุณครูจะได้ให้คะแนนของนักเรียนได้อย่างถูกต้องนะคะ และเดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ